ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคน วันนี้พา เอฟ ซี มาดูน้ำค่ะ น้ำมันยังไม่ลด น้ำแก่งนะคะ ตรงที่ยายนั่งอยู่นะ ก้อนหินตรงนู้นก็คุณนารามาเคย เคยมาหาจับอีปู แล้วก็เขาชูต้า อยู่ข้างล่างนู้น ชูต้า ตรงนี้คุณ อ่า นารากับคุณเฮียวีมานั่งตรงนี้ค่ะ เนี่ยมานั่งจับอีปูกันนะ น้ำคนไหลแรงมากเลย น้ำหลากลากหินแก่ง เนี่ยตรงนั้นก็ภูเหล็กไฟนะคะ อ่า น้ำแก่ง แก่งหัวกุนนี่นะ มันอยู่ข้างโรงเรียน รรห้าค่ะ ถ้ามาตรงนี้ก็โรงเรียนนะคะ แต่มาตรงนี้ก็ไปทางวัดภูผาแอกค่ะ ลมเย็นดี เราเล่นดูน้ำนี่สบายใจแล้วก็สบายตัวเนาะ เย็นคักเลย แล้วก็พอน้ำแห้งยายก็จะมาซ่อนกุ้งแถวนี้นะคะ เอฟ ซี แต่ตอนนี้มันก็ เออน้ำมันยังไม่แห้งค่ะ เด็กๆเขาก็จะมาเล่นกันอยู่ตรงนี้แหละ เขาก็จะมาเล่นน้ำ วันนี้แดดมากเลยพวก แดดจริงๆ ก้อนขี้เมฆ บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ ขยงขยะน้ำมันไหลหอบขยะมา ไม้เมยอะไร ง่ามงง่าไม้เนาะ ไปไกลๆขึ้น จับปงจับปลาแถวนี้แหละ แต่ตอนนี้มันจับบ่ได้เด้อ มันน้ำยังหลายอยู่ค่ะ ยายก็ไปนั่งอยู่ก้อนหินนี่แหละ ฮะ เด็กๆมาทำอะไร หกล้มเด้อ ระวังเด้อ มันลื่นได้นะเด ว่าแล้วก็มาเลยเด็กน้อยไหม คนเขาชอบเล่นน้ำ มักหลายเด้ เย็นบ่ หนาวแต่เช้าหลาย เล่นน้ำแต่เช้า สองพี่น้อง สองพี่น้อง สองนามสกุล ถ้ายายมายายก็มาตรงโน้น ตรงโน้นตะกี้มันมีทางข้ามมานี่นะ เขาทำทาง แล้ววันนี้มันขาดนะ เขาเขาลาดปูนซีเมนต์ น้ำแรงมาก มันก็เลยขาดค่ะ ภูเหล็กไฟ ภูในตำนานแห่งบ้านกกอก คดีน้องชมพู่ นี่ค่ะ กุ้งปูปลาเหนียว เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา ไอ้นาเดียเล่นน้ำอยู่คนเดียว ต้น บรรยากาศวันนี้ก็แดดเหมือนเดิม บรรยากาศก็แดดเหมือนเดิม แต่แดดก็เย็นนะ เพราะเราอยู่ใกล้น้ำค่ะ นี่ เด็กๆ เล่นน้ำกันอยู่ เห็นไหม เด็กๆ เด็กๆ เล่นน้ำกัน เห็นไหม เย็นของเขาละ สนุกสนาน อืม โคน ถูกใจเด็กน้อยเนาะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยายขอจบคลิปแค่นี้ก่อน ไปก่อนเด้อ อย่าลืมเข้าดูคลิปให้คุณยายนะคะ บ๊ายบาย thank you.